สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มาวิเคราะห์ไอดีนะครับน้องๆทางบ้านกันต่อนะครับ ก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องเช่นกันนะครับโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ครับ อยู่เซิร์ฟ หกจุดสาม นะครับผมก็อ่าเลเวล แปดสิบแปด วี ไอ พี สี่ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นใน ไอ ดี บ้าง ทีมหลักที่เขาใช้เนี่ยเป็นทีมผสมนะฮะ ก็มี Master r e s a d o n นะครับ Unova กับ Latios ร่างเมกาพลังเนี่ย สี่ล้านห้านะครับ อันดับอยู่ top ห้าสิบหก เลยนะ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาโอเคก็ วี พี สี่ นะเดี๋ยวผมวิเคราะห์กันแบบง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ เรื่องทีม ขอดูทีมก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมี เดคิโอซิส อ่า โอเค ก็สามารถทำทีมได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูทีมก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆนะ ผมจัดเป็นอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ทีมผสมก่อน โอเค ทีมผสมเล่นแบบนี้ได้เลย ได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย ผมว่าเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ หรือจะเป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ผมว่าเล่นทีมแบบนี้ดีกว่า หรือจะเป็นเนี่ย นี่เลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อะ แบบนี้ก็ได้นะ ทีมพลังจิตอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ปกติถ้าเกิดผมเล่นจริงๆ ผมจะเล่นแบบนี้นะฮะ ทำไมต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่า อ่า ยูโนวาเนี่ยมันต้องเล่นอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวเทพนะครับ ส่วนเลจิไอเนี่ย เอามาเล่นเบื้องต้นก่อนก็คือเอามาเปิดแท้งนะครับ มันถึกมากนะฮะ แล้วก็ลาติออสเนี่ยมันจะมี buff ให้โปเกมอนมังกรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นสามตัวนี้ได้นะครับ หรือเราจะจัดเป็นผสมแบบนัวๆก็ได้อย่างเงี้ย นัวๆเน้นตีอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเล่นลูเกียกับดีออกซี่เนี่ย แนะนำให้เล่นเป็นทีมแบบนี้ แนะนำมันมันสามารถทำทีมพลังจิตได้นะครับ ผมเห็นอยู่ เนี่ยมันมีเลเล่ครับ เนี่ยถ้าเป็นทีมพลังจิตให้เล่นแบบนี้นะครับ แบบนี้โอเคเลย เพราะว่าเดเดไอดีออกซี่เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ได้หลายส่วน สามส่วนเหมือนกัน เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นทีมพลังจิตนะครับผม อันนี้เล่นได้เลยนะฮะ หรือนะครับ จะจัดแบบนี้ก็ได้นะครับ จัดแบบยูโนวาลูเกีย แล้วก็ เนี่ยผมอยากเล่นแบบนี้มากกว่า อันนี้ก็ใส่ buff ให้ลูเกีย ยูโนวาเนี่ยมันไม่ต้องใช้อยู่แล้ว มันก็ตีได้เลย อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันมากถูกไหมฮะ ถ้าสามตัวนี้ใส่ขอดูหน่อย เนี่ยห้าล้านสามนะครับ ก็ไม่ได้ต่างมากประมาณไม่กี่แสนเอง จริงๆมันใช้ หินถ่ายทอดถ่ายทอดได้เนาะ อ่ะลองไปปรับดูนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้าจะเล่นทีมผสมก็เล่นทีมผสมไปเลยครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะ ขอดู ชุดแฟชั่น ชุดแฟชั่นมีสามชุดก็ถือว่าได้อยู่นะสามชุด แต่จริงๆมันทำได้มากกว่านี้ เนี่ยชุดเนี้ยจริงๆมันมีชุดผู้ชายชุดหนึ่งนะครับ ก็ปลดชุดผู้ชายด้วยนะครับ ของฟรีนะ ส่วนแฟชั่นธรรมดาเนี่ยมันมีหลายชุดมากเลย มีประมาณ สี่ห้า ชุดที่สามารถปลดได้นะ ก็ลองไปปลดดูนะครับ วี พี มันปลดได้อยู่แล้วนะ ตุ๊กตาเนี่ยไม่ปลดเลยนะฮะ ตุ๊กตาไปปลดเลยนะ basic basic เลยนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ผมเห็นปลดกันบ่อย นะครับ ลองไปปลดดูนะ สี่ตัวนะครับ แล้วก็ ไปดูเรื่องการอัปเกรดโปเกมอนกันดีกว่า อ่ะผมจะดูตัวหลักๆของ ไอ ดี แล้วกัน โอเค จุดแรกที่ผมเห็นแล้วก็คือในส่วนของนิสัยนะครับ นิสัยเนี่ย จริงใจได้ไหมได้นะ ไม่บวกไม่ลบ แต่ สำหรับยูโนวานะ ในในความคิดส่วนตัวก็แนะนำให้เป็น Def ลบนะ Def ลบแล้วก็บวกอ่า เอ ที เค ไอ้ Special Attack นะเอ้ยบวก Speed ขออภัย ส่วนสายฟ้าเนี่ยนะครับ ก็เหลือตรง Def เนาะไปเปิดให้ให้ครบนะ เหลือแค่ Def อย่างเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็คุณสมบัติที่สองเนี่ยเป็น Berserk อะได้นะครับ แต่ว่าไปรีให้ได้กรอบสีม่วงแล้วกันนะครับตรงนี้ ส่วน อุปกรณ์เนี่ยใส่สร้อยหรือใส่เขี้ยวมังกรก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับหาริบบิ้นมาใส่นะ ริบบิ้นไม่มีนะครับตรงนี้ แล้วก็ skill ลึกลับนะฮะก็ยัง อืม skill ลึกลับเนี่ยเอาออกนะครับ อันนี้หนึ่ง อันนี้สองอันนี้ไม่ได้ไม่มีมีผลอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็เอาออกครับ ไม่ได้มีผลอะไรจริงๆ มันไม่ได้ช่วยเลยนะ ไปหาความโกรธมาใส่นะครับ เอาออกสามอันนะฮะ สอง สาม ไปหาความโกรธสองอันมาใส่นะครับ ที่มันจะมีเคลื่อนไหว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาถึงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอามาใส่ แล้วก็หาสังเคราะห์แสงมาใส่ตัวหนึ่ง ดีเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยให้เป็น ฮิลนะครับ กรอบสีม่วงนะครับ ไอ้กรอบสีทองนะครับเลเวลสี่นะ มันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับนะครับ แนะนำนะครับ ถ้านะครับ ประดับ Supreme เนี่ย มันไม่ได้มีครบสามชิ้นอ่ะ ไม่ต้องใส่นะ มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ สู้ไปใส่ประดับสีทองแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าแนะนำให้เป็นขั้นต่ำคือระดับสี่ ไอ วี เนี่ยระดับสี่ ให้ใส่แบบเนี้ย ถ้าเราจะใส่เซต Accelerator เนี่ย ก็ใส่ Accelerator สี่ ชิ้นไปเลย มันถามว่าเซตอาซาเลเทอร์ดีไหมดีนะครับ เซตนี้มันจะให้พลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดี ถ้าจะใส่ก็ใส่เซตอย่างเงี้ย สามชิ้นนะครับ ยังไม่ต้องใส่ทองคำ เอาทองคำมาชิ้นเดียวไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ถ้าจะทำเป็นสีทองก็ทำเป็นสีทองสามชิ้น มันได้ stat เพิ่มนะ ไม่ต้องไปเอา buff พิเศษของทองคำนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องมีสามชิ้น ถ้าคุณมีแค่ Supreme Pendant ชิ้นเดียวมันก็คืออุปกรณ์ธรรมดาแหละ ไม่ได้มีผลอะไรเนาะ แล้วก็ฝึก โอเค ปกติ ยีนนะครับ แนะนำให้อัพยีอำนาจให้เต็มนะครับ ผมบอกทุกครั้งเลยนะครับ ทุกคนเลย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอัพยีอำนาจกันนะครับ ทำไมต้องอัพ เพราะว่า skill ยีนนี่แม่งสุดยอดนะครับ ผมบอกกันเลย มันจะทำให้ถึกขึ้นแล้วตีแรงขึ้นนะครับ อ่าสำหรับยูโนวายูโนวาก็จะประมาณนี้ ส่วนลูเกียนะถ้าเกิดเอาไปเล่นเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่ต้องทำคือ อ่าใส่ริบบิ้นครับ แล้วก็คุณสมบัติที่สองต้องปลดนะครับ อืม ส่วนนะฮะ อ่า สายฟ้าครับ กดผิดนะ อ่า ลูเกียเนี่ย เป็นสาย Special Attack นะครับ แต่ว่าคุณไป อ่า ใส่ เอ ที เค ตั้ง สามสิบนะ เสียดายมากๆนะ อืม แล้วก็ไปเปิด def ให้เต็มนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยลูเกียเนี่ย ใส่อะไรบ้างครับ ไบแม็กนะ ผมจะบอกก่อนเลยครับ ใส่ speed เป็นอันดับที่หนึ่ง ถูกไหมครับ อันดับที่สองครับ สายใครสายมัน ถ้าเป็นสาย Special ก็ใส่ Special Attack เฉยๆ อย่างอื่นไม่ต้องไปใส่มันนะฮะ ใส่แค่สองอันหลักๆก่อนนะครับตรงนี้ ส่วน skill ลับเหมือนกันเลย เอาออกครับ ลดพิษ ไม่ได้มีผลอะไร ไฟไม่ได้มีผลอะไรเนี่ย หนึ่ง สาม สี่นะเอาออก ไปหา speed up มาใส่ speed up แบบไหนก็คือแบบนี้ โล่อมตะแบบนี้มาใส่ หาโล่อมตะโอเคมีละ เนี่ยพลังโจมตีกายภาพเอาออกครับ อันนี้ไม่ใช้นะครับ ทั้งหมดเอาออกห้าอัน หนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปหา speed up เพิ่มความโกรธสังเคราะห์แสงบำบัดดอกไม้มาใส่ นะครับตรงนี้ ส่วน อาวุธเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกนะ พยายามใส่เป็นเซตเดียวกันนะครับ อันนี้แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดจะเล่นก็ทำ master นะครับ แต่ถ้าไม่เล่นลูเกียนะครับ ก็ทำอย่างที่ผมบอกผมแนะนำทีมไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเริ่มต้น ส่วนยีอำนาจนะครับ เนี่ยทีลูเกียอัพเต็มถูกไหมครับ เหมือนกันนะ ถ้ายูโนวาอัพ คือผมบอกไว้ว่ายีเนี่ยควรจะไปใส่ยูโนวาก่อนนะ ยูโนวาแม่งเก่งกว่าลูเกียเยอะนะฮะ อืม ไม่เป็นไรก็ทำไปแล้วนะครับ ส่วนดีออกซี่นะครับดีออกซี่ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยนะครับ อ่า แนะนำให้เล่นเป็น ฟอร์มโจมตีนะฮะ ฟอร์มโจมตีจะเด่น จะตีแรงแล้วก็หาริบบิ้นมาใส่ แล้วก็คุณสมบัติที่สองเปิดด้วยนะครับ เปิดด้วยนะฮะ สายฟ้านะครับ เหมือนกัน ทำเหมือนตัวที่แล้วเลย skill ลับนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เอาเลเวลสามออก อ่า มันเป็นสายโจมตีเวทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายฟ้าเนี่ย ก็ควรอัพเป็นสายเวท แล้วก็ skill ลึกลับเนี่ยเอาออกนะครับ อันนี้ไม่ใช้ เลือดไม่ใช้นะ ค่อนข้างห่างไกล ป้องกันไม่ใช้ครับ แต่เอา อ่า speed up เพิ่มความโกรธอะไรมาใส่ เออเพิ่มความโกรธ speed up ไม่รับใส่เพิ่มความโกรธอะไรเข้าไป แล้วก็ไอ้พวกเลเวลสามเนี่ยให้ใส่เป็นเลเวลสี่นะฮะ อาวุธก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยีนอำนาจอัพเต็มเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยก็อยากจะ อ่าเลจิไอเนี่ยมันก็มี skill เปิด buff เหมือนกันนะครับ มันมีความถึกอยู่นะเนี่ยดูเดี๋ยวทำให้ถึกตั้งเยอะนะ ต้านทาน critical ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ buff พิเศษกับทีมมังกรเห็นปะเริ่มต้นนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับท่ามังกร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วก็มี skill นี้ครับ เพิ่มพลังโจมตี Special Attack และความโกรธให้กับเพื่อนในทีมเห็นปะคือดีนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าถ้าเอาไปเล่นกับยูโนวาก็จะดีเหมือนกันตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณจะสวิตช์เล่นเป็นทีมพลังจิตนะครับ ก็เปลี่ยนเลยนะ ไปถ่ายทอดซะ แล้วก็อุปกรณ์การใส่เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ basic พื้นฐานเลย แล้วก็การอัพเนี่ยผมขอดูคร่าวๆแล้วกัน โอเค การอัพเนี่ยถูกต้องแล้วนะ แต่ทำไม โอ้โห โอเค skill ยิมนะครับ มีอัพผิดพลาดนะ อัพไม่ใช่อัพผิดพลาดหรอก อัพไม่ค่อยถูกนะฮะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเลเวลห้าสิบทุกอันถูกต้องนะ แต่ว่านะครับ การอัพ step ถัดไปเนี่ยควรจะอัพยิมอโรมาก่อนนะครับ ให้ได้เยอะที่สุด แต่ว่าเราดันไปหนัก skill เลือดนะฮะ อันนี้มันไม่ได้มีผลอะไรมากครับ ผมบอกเลยว่าจะโจมตีเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับยิมอโรมาด้วยนะครับ ยิมอโรมาเนี่ย คือปกติแล้วถ้าเกิดเราดัน ห้าสิบแปด ยิมใช่ไหมครับ ยิมถัดไปจะต้องเป็นยิมอโรมาครับที่เก่งที่สุดนะฮะ ไปถึงชาวบ้านก่อนอย่างสมมติเลเวลเราแปดสิบแปด เราต้องอัพยิมอโรมาให้ได้ แปดสิบแปด ยิมอื่นปล่อยไว้ที่ ห้าสิบ นะ ไม่ต้องไปอัพเลยเนี่ย เจ็ดสิบสอง ห้าสิบเอ็ด เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ core skill ให้เราใส่นะครับ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น แล้วก็นี่ครับสุดยอดสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการล้างนะครับ ก็พยายามล้างอ่ะโอเคอันนี้ทำได้ดีนะครับ เปิดล้างใช้ได้นะฮะ โอเค อันนี้ทำได้ดีครับ แต่ว่าเนี่ยไม่น่าไม่น่าอัพยิมแรกเลย ยิมขาวเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องอัพยิมขาวก็ได้นะครับ ไปอัพยิมอโรมาจะดีกว่า ถัดไปครับไปดูสร้อยข้อมือหน่อยอ่าสร้อยข้อมือน้อยไปหน่อยครับสร้อยข้อมือแค่สามเองนะครับ อย่างผมอ่ะผมเอาของผมเปรียบเทียบแล้วกัน ผมเล่นเลเวลก็พอๆกันนะครับ ระยะเวลาเล่นเนี่ยเซิร์ฟก็ใกล้ๆกัน อย่างเงี้ยเซิร์ฟมาก่อนผมด้วยนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟเจ็ดร้อยนี้หกเจ็ดสามถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมผมเปิดไปแล้วห้าสร้อยนะฮะสร้อยเนี่ยสำคัญมากๆ ก็คือเราสามารถที่จะล้างนะครับ พยายามล้างให้ได้สีทองนะ แล้วก็ข้ามขั้นไปนะครับ ผมตรงนี้ข้ามขั้นไป แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์ครับเส้นทางเทรนเนอร์ก็ยังยังอัพไม่ครบครับ ไปอัพต่อเพิ่มนะครับ ตรงนี้ยังไม่เต็มนะ ขาดเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีดาวปรารถนา โอเค ไปเปิดลูเกียบ้าข้างให้ผ่านนะครับ แล้วก็ โอ้ทำไมแท่นคันโตทำไมยังไม่เปิดนะครับ โอ้แสดงไม่ได้ลงเลยนะฮะ ไม่ได้ลงเล่นด่านสำรวจเลย เนี่ยสี่กับห้ายังไม่เปิดเลย จริงๆสี่กับห้ามันต้องเต็มแล้วนะฮะ เลเวลแปดสิบแปดแล้ว จริงๆเลเวลสิบแปดนี่จะต้องลูเกียบ้าข้างต้องปลดแล้วนะ พูดถึงนะ จริงๆเนี่ยอันนี้ไปอัพเพิ่มนะครับ เนี่ยอัพเพิ่มนะ แล้วก็ ไปปลดลูเกียบ้าคลั่งครับ มันจะช่วยได้อีก หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ไอ้นี่ก็ยังแบบอัพปรับปลายไม่มีอะไรนะฮะ นี่ครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ลองปรับใช้ดูนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทีมแหละ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทีมนะครับ ทีมยังไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ผมว่าทีมนี้ไม่ค่อย work อะ <laughs> ผมว่าเล่นแบบนี้ดีกว่า อย่างเงี้ย ผม ผมชอบ หรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ ทำ damage สองตัว อย่างนี้ก็ได้นะ ผมว่าทีมนี้ ถ้าให้เป็นอันดับหนึ่ง ผมให้ทีมนี้ก็ได้ อันดับหนึ่ง อันดับสองผมให้เป็นทีมนี้ ถูกไหมครับ อันดับสามนี่คือเปลี่ยนไปเลยนะ เป็นพลังจิตไปเลย ไหนๆก็มีตัว buff ธาตุแล้ว ก็ทำเป็น full พลังจิตซะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ อืม แต่ผมชอบ damage สองตัวมากกว่า นะ ทำได้สามทีม ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again